หลานอุตส่าห์มาหาไปทำให้
ด้วยเลย เขาอยากเก็บไอ้นี่ไว้ไง
เขาอยากเก็บเป็น
แต่เราถ่ายทางอ่ะอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
อ่าไหว้แล้วแต่
จะนั่งไม่ลง
อ้าวอ้าวโอเค โอเค
อ่าให้เด็กก่อน
พร้อมพร้อมพร้อม
อ่ะให้เจ็กก่อนไหว้ดีๆสวยๆ
หนูเกือบไม่เจอแล้ว
อ่าโอเค เกือบไม่เจอละของอ่าโอเค
ดังที่ลูกมันหูไม่ดีแล้วตอนเนี้ย
ดัง
ขอให้เจมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้
โอเคครับอ่
เช่น
ๆอ่ะให้
า
กันนะ
เจ็กเลย อ่ะให้เจ็กอ่า
เช่นกันนะ
ดำหัวเจ็ก
ขอให้หนูเป็นเด็กด
ให้เป็นีเด็กดี
ทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จเลยนะลูกนะ
สวัสดีครับ
อ่ะ
สำเร็จ
คิดอะไรทุกอย่าง
มีสามอย่างสำเร็จสมหวัง
อ่า สำเร็จสมหวัง
สมปรารถนา
สมปรารถนาอ่าแล้วครับ วันนี้เจ๊ก
ทุกประการคิดสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกประการนะ
เป็นเด็กดีของพ่อแม่
เป็นเด็กดีนะลูก
ไหว้
เออ
รักนะ รักนะตาจะไหลแล้ว
อ่ะให้อาเอาบอกอาสิให้อาเป็นยังไง
อ้าวต่อไปครับอาครับผมอ่า
เป็นโรคจิต จิตตกว่ะ
อ้าว
เอาอ่าดำหัวอาเต็มเต็มเลย เต็มเต็มดอกไม้เยอะๆเออเออเออนั่นแหละเอาไปเอาเพื่อนอ่า
อ้าว
ขอให้หนูเป็นเด็ก
ให้
เอา
ดีนะเออ
ให้เรียนเป็นผู้พิพากษาดีกว่า
เออเออว่ะ
นะ
ให้เรียนเก่งๆย่าจะมีอายุ
เรียนเป็นผู้พิพากษา มีรถ
เอาไป
มีบ้าน
ถึงหนูหรือเปล่า
มีรถ
เอาไหว้ไหว้รับพรเอาไหว้
เอา
มี
รับพร
รับพรก่อนมีนเร็วรับพรอาชุกับเจกัสก่อนอ่า
รถประจำตำแหน่ง นะ อยากจะให้เป็นผู้พิพากษา ผู้พิพากษา
อาอาก็อยากให้เป็นหมอ
แม่งงอยู่ว่าผู้รักษาคืออะไร
อาก็อยากให้เป็นหมอ
มีบ้านอยู่
อืม
มีเงินเดือน มีรถให้อยู่
เออให้
จำ
มีรถให้
ใช้
ตำแหน่ง
ใช้ แล้วก็มีจะไปไหนมีรถตำรวจนำ
บอดี้การ์ด
เออ มีบริการด
มีรถตำรวจนำไม่ต้องไปไหนเลย
อ้าวนี่คือเรื่องจริง
จริงจริงจริงมีน
เรื่องจริงเลย
อ่าโอเค
สาธุนะลูก
อ่า
ขอให้ลูกแข็งแรงนะลูก
เออแข็งแรงนะลูกเออ
อ่าต่อไปแม่ครับ
แม่ครับ
สู้กับร่างกายเพื่อจะให้ได้สมหวัง
ค่ะ ให้เจกกับอา
อ่า
มีความสุขมาก ๆ นะคะ
เอาครับ
ให้สุขภาพแข็ง
ขอให้สุขภาพ
เอ
แรง
แข็งแรงเช่นกั้น
ย
ค่ะ
ให้มีความสุขสำเร็จสมหวังสมปรารถนาทุกประการ
สุขกายสุขใจนะคะ
มีลูกดีนะลูก มีลูกดีเป็นเด็กดี
เออ
ลูกก็เป็นเด็กดีอยู่แล้ว ลูกของลูกต้องเป็นเด็กดี
เอาไปเธอ
อันนี้ของเจกอันนี้ของเจกอันนี้ของเจก
อืม
อ้าวอ่ากับเจกเราจะน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ วันนี้วันที่สิบห้านะครับ
อ่า
อ่า ขอให้เจกก็ขอให้อา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ไข้นะ
เช่นกันเช่น
ครับ
เช่นกัน
กันนะนี้เออ
เช่นกัน ครับครับ
มีเงินร้อยล้านพันล้านเลย
จ้ะ
สำเร็จสมหวังสมปรารถนาทุกประการทุก
จ้ะ
จ้ะ
เรื่องราวที่สมต้องการนะ
ครับครับครับผมครับ
เหลืองๆเต็มหัวเลย
มา
เหลืองเต็มหัวเลยตา
เดี๋ยวไม่รู้ให้กูทำ
อ่ะ เอาละครับ เอาละมา
เอาไปต่อใครได้อีกเนี่ย
เหลือง
จะไปต่อที่ใคร?
เดี๋ยวก็จะ